หนูขออีกนะ
เอาไม่ใช่นะลูกต้องหยอดต้องหยอดแล้วก็เอาตังเหรียญมาไปไหนล่ะ
เอานี่มาเอามาอันนึง
เอามาหนึ่งแล้วมาหยอดค่ะ
ได้แล้วหยอดแล้วหยอดแล้ว
หยอดแล้วแต่น้องเอมไปเอาให้น้องก่อนไปเอาให้น้องก่อน วัดสระกำแพงใหญ่นะคะทุกคน ตอนนี้เด็กๆกำลังทำทำบุญตักบาตรร้อยแปดนะคะ องค์พระสีขาว จุดเริ่มต้นตักบาตรร้อยแปดนะคะ พระพุทธรูปสีขาว ถึงไหมคะเออเก่งจัง
ไม่ถึงเลยนี่
ไม่ถึงก็เออเออเก่งจังเลยตัวน้อย
มือพี่ไปถึงนู่นแล้ว
โอ้เก่งจังเลย เออเออ
ปวดคอแล้ว
หยอดไปเลยลูกหยอดไปเลย ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมคะ